สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็เดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนี่คือวันแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับ เวลาจะตีหนึ่งแล้วแหละ ยังเหลืออีกสองคู่เอาไว้วันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวแอดจะรายงานในวันพรุ่งนี้ เอเวอร์ตันพบกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ แอสตันวิลล่าพบกับเชลซีนะครับ มาดูคู่วันนี้ก่อน คู่หัวค่ำวันนี้ เวสต์แฮมนะครับ เปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลหงแดงไปสองประตูต่อสองโอ้ไม่เอาแล้วมั้งหงแดง ก็หาฟอร์มไม่เจอก็เคาะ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 นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายก็เสมอ ก็ทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลก็น่าจะหมด ในในทางทฤษฎีก็ยังมีดีอยู่ครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยน่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วแหละ น่าจะจบเพียงเท่านี้ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สี่ นะครับ มี เจ็ดสิบห้า แต้ม ตามหลังแมนซีแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยอย่างละ หนึ่ง แต้มและ สอง แต้ม ก็ทำให้สถิติ ห้า นัดหลังเนี่ย ชนะ หนึ่ง โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว เพราะว่าสถิติ ห้า นัดหลัง ถ้าทีมจะเป็นแชมป์หรือว่าทีมที่จะไล่อันดับแชมป์นี่ ห้า นัดมันต้องชนะอย่างน้อย สาม นี่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบห้า แต้มอยู่ลำดับที่ สาม น่าจะจบตรงนี้แล้วแหละ ของลิเวอร์พูลนะฮะ อ่า คู่ต่อไป ส่วนเวสต์แฮมก่อน เวสต์แฮม เวสต์แฮมเนี่ยยังเจ้าบ้านเนี่ยยังอยู่ที่แปดนะครับ ยังอยู่ที่แปด ไม่ยังไม่สามารถที่จะแซงขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าพวกนิวคาสเซิลอะไรเขาก็ชนะเนาะเขาเก็บแต้มได้ แมนยูก็เก็บแต้มได้ ก็ทำให้หล่นมาที่แปด มีอยู่เอ่อมีอยู่ สี่สิบเก้า แต้มนะครับ ตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ ก็แข่ง สามสิบห้า ชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ สิบสอง นะครับ สี่สิบเก้า แต้มลำดับที่ แปด ของตาราง สถิติ ห้า นัดหลังก็เท่ากันกับลิเวอร์พูลเป๊ะเลยครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เสมอ สอง นะครับ คู่ต่อไปนะครับ วูฟแฮมตันเปิดบ้านชนะทีมบ๊วยที่เอ้ยทีมหนีตกชั้นอย่างลูตันทาวน์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้สถานการณ์ของวูฟแฮมตันก็เด้งขึ้นมาอันดับที่ สิบ นะครับ ที่ สิบ ของตารางครับ ตามหลังเชลซีอยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ แข่ง สามสิบห้า ชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า นะครับ สี่สิบหก แต้ม ตามหลังเชลซีอยู่ หนึ่ง แต้ม สถิติ ห้า นัดหลังก็ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ อยู่ลำดับที่ สิบ ของตารางนะครับ ส่วนลูตันทาวน์ก็ยังอยู่ในโซนสีแดงเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าแมตช์นี้ก็แพ้ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ ก็น่าจะมีสิทธิ์เตรียมตัวลงไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนชิพชิพได้ในไวๆนี้แหละ แข่ง สามสิบห้า ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ ยี่สิบสอง นะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้ม ก็สถิติห้านัดหลังก็แพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับ อันดับที่สิบแปดของตาราง คู่ต่อไป ฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสถานการณ์ของฟูแล่มตอนนี้ก็อยู่ลำดับที่สิบสามของตาราง แข่งสามสิบห้าชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้สิบหกมีอยู่สี่สิบสามแต้มนะครับตามหลังไบรตันอยู่หนึ่งแต้ม สถิติห้านัดหลังก็ชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับก็อยู่ไล่ๆกันนะครับอยู่ลำดับที่สิบสี่ของตารางนะครับมีสี่สิบแต้มนะครับตามหลังฟูแล่ม ทีมคู่แข่งอยู่สามคะแนนนะครับยังไม่สามารถที่จะแซงได้ ก็แข่งสามสิบห้าชนะสิบเสมอสิบแพ้สิบห้านะครับสี่สิบแต้ม สถิติห้านัดหลังสุดนี่โอ้ดูดีเลยครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอืมครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไป นิวคาสเซิลถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปห้าประตูต่อหนึ่งคู่นี้ไม่มีอะไรครับ ก็มาดูผลงานของ ของนิวคาสเซิลนะครับ วิ่งขึ้นไปอันดับที่เจ็ดนะครับ ตามหลังปีศาจแดงอยู่สองแต้มนะครับ มีอยู่ห้าสิบแต้ม แข่งสามสิบสามชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สิบสามนะครับห้าสิบแต้มนะครับตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สองแต้ม สถิติห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ ยังจมบ๊วยอยู่ครับ แข่งสามสิบห้าชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ยี่สิบห้า มีสิบหกแต้มนะครับตามหลังเบอร์ลี่อยู่เยอะเลยครับ สถิติห้านัดหลังนี่ก็แพ้ซะสี่เสมอหนึ่งนะครับ คู่สุดท้ายสำหรับ วันนี้ที่แอดจะรายงานก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเบอร์ลี่นะครับเปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่ก็ทำให้เก็บได้ทีมละหนึ่งคะแนน ทำให้แมนเชสเตอร์อยู่ที่หกนะครับตามหลังสเปอร์อยู่แปดแต้มนะครับสถิติห้านัดหลังเนี่ยเสมอออกออกเสมอซะส่วนใหญ่นะครับเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง แข่งสามสิบสี่นัดมีสิบหก นัดที่ชนะเสมอสี่แพ้สิบสอง ห้าสิบสองแต้มนะครับ อยู่ลำดับที่หกของตารางนะครับ ส่วนเบอร์ลี่อยู่รองบ๊วยครับ ซึ่งตามหลังลูตันอยู่หนึ่งแต้มนะครับแข่งสามสิบห้าชนะห้าเสมอเก้าแพ้ยี่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังดูดีนะครับเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ยังไม่สามารถหนีโซนตกชั้นได้แล้วก็ เหลืออยู่สามนัดเท่านั้นเอง ก็รอรับชมกันนะว่าจะไปต่อได้ไหมเบอร์ลี่หรือว่าจะ ลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ ต่อไปเดี๋ยวรอติดตามชม ส่วนที่กำลังคิกออฟนะครับที่จะไว้วันพรุ่งนี้ก็จะมี เอเวอร์ตันนะครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับนำเบรนท์ฟอร์ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตัน แล้วก็คู่ดึกตีสองแอสตันวิลล่าจะพบกับเชลซีนะครับ แล้วก็ คู่ที่สาม ที่ขึ้นต่อวันพรุ่งนี้บอร์นมัธพบกับไบรตันสเปอร์พบกับอาร์เซนอล และ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวแอดจะรายงานวันพรุ่งนี้ต่อไปแล้วก็ส่วนวันนี้จะมีผลการแข่งขันอยู่ท้ายคลิปนะครับ cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็หลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ